ถ้าได้โลจะอันน่ะโลบางคำก็
โลขนาดลุงก็หาได้เข้าเลย
โลหามัน
เฮ้ยผมก็อย่ามาจานนะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอ๊ะ
ได้อันเราไปนั่งนอกมาแล้วพอแล้ว โอ้ยหมอ
มันมีคนเดียวขนาดเกิดคนนั้นไง
เงา
ต้อง
ถ่ายวิดีโอ ได้ยินเสียง
นี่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 
ผมมาต้องไปก้อนเนี่ย ผมหยาดมาเพราะแล้ว
ยังมือเป็นญาติไม่กำเนิดครับ
หยาดเลย
หายังไม่หมดเลยลูกสาว
กินเดียวมันเนี่ย มันม่วนเลยลูกจะอันน่ะ
หาที่เขาอ่ะ
เข้า
มามามา มาลองมาลองสักแกงข้างหน่อยขอจิ้มน้ำพริกกัน เอาไปเลย
ชอบจางกว่านี้เนอะ น้ำพริกน้ำพัก